สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ หกสิบเอ็ด เกาะโบฮิเนียภายในห้องควบคุมของยานอวกาศหลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนมองดูภายนอกผ่านฉากเสมือนจริงลมพายุพัดทุกอย่างที่พวกเขาสัมผัสราวกับว่าพวกมันเป็นงูเหลือมกำลังเล่นอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว นี่คือดินแดนลับเทพบรรพบุรุษในตำนานจักรพรรดิเจินเหยียนรู้สึกทึ่ง พื้นที่ลับเทพบรรพบุรุษเป็นหนึ่งในพื้นที่ลับที่อันตรายที่สุดในจักรวาล หลัวเฟิงกล่าวด้วยความประหลาดใจมันมีขนาดเท่ากับประเทศของจักรวาลและพื้นที่อันตรายมีอยู่ทุกหนทุกแห่งแม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ มีหลายระดับและพื้นที่ของพื้นที่ลับหลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนจะค้นคว้าเกี่ยวกับพื้นที่นี้อย่างแน่นอนเนื่องจากพวกเขารู้พิกัดพวกเขาตกใจเมื่อพบว่าดินแดนแห่งมรดกตั้งอยู่ในพื้นที่ลับเทพบรรพบุรุษในฐานะที่เป็นพื้นที่ลับระดับสูงที่เต็มไปด้วยอันตรายที่สามารถฆ่าอัศวินแห่งจักรวาลได้ในบางพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงแม้แต่ปรมาจารย์ของจักรวาลก็ยังต้องระมัดระวัง เส้นผ่านศูนย์กลางของมันคือหนึ่งร้อยหกสิบล้านปีแสงและต้องใช้เวลาสองร้อยล้านปีในการเดินทางด้วยความเร็ว เรามาถึงแล้วหลัวเฟิงกล่าวและพยักหน้ายานอวกาศช้าลงและหยุดลงหลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนบินออกไป ท่ามกลางดวงดาวมีวังวนหลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนยืนอยู่ท่ามกลางดวงดาวและมองดูกันและกัน มันอยู่ที่ไหนหลัวเฟิงกล่าวพลางขมวดคิ้วข้ามองไม่เห็นดินแดนแห่งมรดก เดี๋ยวก่อนจักรพรรดิจักรพรรดิเจินเหยียนกล่าวทันใดนั้นพื้นที่ก็บีบและดูดเข้าไปราวกับเป็นเกลียวคลื่น เทเลพอร์ตหลัวเฟิงกล่าวพวกเขาทั้งสองยังคงยืนอยู่ในที่ว่างแต่ฉากที่อยู่ห่างไกลแม่น้ำที่มีสีสันไหลออกมาเปล่งพลังลึกลับที่น่าดึงดูดใจอย่างมากหลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ เร็วเข้าพวกเขาได้ยินเสียงพูดพวกเขาหันกลับมาหินสูงแปดเมตรอมตะยืนอยู่ในโพรงเขาสวมชุดเกราะที่ลุกเป็นไฟสีเขียวเหมือนมรกตหลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนรู้ว่าเขามาจากเฟยแคงแคลนซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์หิน หลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนตกใจเพราะพวกเขาไม่ได้คิดว่ามีอะไรอยู่ที่นี่ มันคืออัศวินแห่งจักรวาลหลัวเฟิงคิดมีเพียงอัศวินแห่งจักรวาลเท่านั้นที่สามารถ teleport โดยไม่ให้เรารับรู้ได้ แม้แต่ข้าก็ดูไม่ออกจักรพรรดิจักรพรรดิเจินเหยียนก็รู้สึกประหลาดใจ ฉันเป็นมัคคุเทศก์ของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ อัศวินกล่าว เอาโทเค็นมาให้ฉันเจ้ามนุษย์ไม่อย่างนั้นเจ้าจะตายพร้อมกัน หลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียน รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกองไฟ มีเทพเจ้าเทพสัตว์ร้ายแม่ทัพเทพและผู้เผยพระวจนะภายในโรงเรียน และผู้เผยพระวจนะอ่อนแอที่สุดพวกเขาแข็งแกร่งพอๆกับอัศวินแห่งจักรวาลที่อ่อนแอที่สุด อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตของตระกูลหลัวเฟิงนี้มีพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ หลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียนพวกเขาเอาโทเค็นออกมา โทเค็นเป็นของหายาก อัศวินกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่น่าแปลกใจที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นหนึ่งในหกเผ่าพันธุ์แรก การส่งคนสองคนพร้อมโทเค็นพร้อมกันนั้นน่าประทับใจจริงใจจริงมากับฉัน อัศวินกำลังบินไปพร้อมกับหลัวเฟิงและจักรพรรดิเจินเหยียน คุณเห็นนั้นไหม อัศวินชี้ไปที่แม่น้ำในฝันมีสีสัน ทั้งสองพยักหน้า มาดูใกล้ๆสิ อัศวิน teleport พาพวกเขาไปที่ริมแม่น้ำ นี่คืออะไรหลัวเฟิงกลั้นหายใจ มันไม่ใช่แม่น้ำตรงกันข้ามมันประกอบด้วยแสงออโรราห้าสีที่แตกต่างกัน เขายังคงมองเห็นรูปร่างของแม่น้ำจากระยะไกล ในขณะที่เขารู้สึกได้เพียงสัมผัสได้ถึงความไร้ขอบเขต นี่คือทะเลสาบออโรราห้าสีใช่หรือไม่ทรูยานถามความด้วยตื่นเต้น คุณรู้จักด้วยหรออัศวินชมเขา ใช่มันคือทะเลสาบออโรราห้าสีจริงๆ ทะเลสาบหลัวเฟิงรู้สึกสับสนและพยายามมองไปยังจุดสิ้นสุดของแม่น้ำ แน่นอนมันคือทะเลสาบ อัศวินอธิบาย คุณเห็นมันเป็นแม่น้ำเพียงเพราะคุณยืนอยู่บนระดับเดียวกัน อย่างไรก็ตามหากคุณบินเหนือและมองข้ามไปคุณจะเห็นทะเลสาบวงกลมทะเลสาบนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางสิบปีแสงและที่ยิ่งใหญ่ ออโรราหนึ่งดอวงสามารถทำร้ายอัศวินแห่งจักรวาลได้อย่างง่ายดายและประกอบด้วยรังสีออโรรานับไม่ถ้วนเป็นหนึ่งในสมบัติล้ำค่าที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ทั้งหลัวเฟิงและทรูยานต่างตกตะลึงออโรราเพียงดวงเดียวยังทรงพลังขนาดนี้ ทะเลสาบแห่งนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ อัศวินกล่าวต่อ หนึ่งในสมบัติล้ำค่าที่ทรงพลังที่สุด การปกป้องสมบัติล้ำค่า ทรูยาน ถอนหายใจ ไม่น่าแปลกใจที่โรงเรียนบรรพบุรุษเทพเป็นพลังแรกของจักรวาล หลัวเฟิงจำหอดาวของเขาได้ มีแสงออโรราจำนวนนับไม่ถ้วนบนพื้นผิวของทะเลสาบ แอร์และมันทำหน้าที่เป็นสมบัติพิทักษ์โรงเรียนเทพบรรพบุรุษ ช่างเป็นการเปิดหูเปิดตาสำหรับฉันที่ได้เห็นทะเลสาบออโรราห้าสี ทรูยานกล่าว คุณโชคดีมากที่ได้ดูสมบัติล้ำค่าในระดับนี้ อัศวินกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ยังมีสมบัติล้ำค่าอีกชิ้นหนึ่งของระดับนี้ สตาร์ทาวเวอร์นั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครขยับเขยื้อนได้ และผู้ทรงพลังจำนวนมากในจักรวาลยังคงไม่รู้จักพลังที่แท้จริงของหอคอย สตาร์ทาวเวอร์เป็นหนึ่งในสมบัติล้ำค่าที่ทรงพลังที่สุดเช่นกัน สตาร์ทาวเวอร์เป็นหนึ่งในสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะได้เห็น แต่ก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าที่ลึกลับที่สุดในจักรวาล ไม่มีใครสามารถไขความลึกลับที่อยู่เบื้องหลังมันได้ และไม่มีใครสามารถเอามันออกไปได้ มันยืนอยู่ตรงนั้นตลอดไป ฉันพูดเสร็จแล้วฉันจะพาคุณไปที่เกาะโบฮิเนีย อัศวินกล่าวด้วยเหตุนี้เขาจึง teleport ไป หลัวเฟิงและทรูยานรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อยก่อนที่จะไปถึงริมทะเลสาบ พวกเขาอยู่ห่างจากมันเพียงไม่กี่ร้อยเมตร แสงออโรราแต่ละดวงมีความยาวประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และพลังของมันทำให้หลัวเฟิงและจักรพรรดิทรูยานสั่นสะท้าน คุณเห็นสิ่งนั้นหรือไม่ อัศวินชี้ไปที่ส่วนลึกของทะเลสาบ นั่นคือเกาะโบฮิเนีย อะไรนะ ภายในทะเลสาบ พวกเขามองไปในทิศทางนั้นพวกเขามองเห็นเกาะพร่ามัวมืดมัวท่ามกลางแสงออโรรา เข้าไปอัศวินบินตรงเข้าไปข้างใน วางใจได้เลยนี่เป็นหนึ่งในสมบัติที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล และจะไม่ทำร้ายใครก็ตามที่มันรู้จัก อัศวินกล่าว คุณทั้งคู่มีโทเค็น จักรพรรดิเจินเหยียนมองไปที่หลัวเฟิงและกล่าวว่าฉันจะลองลงไปก่อนจากนั้นเขาก็สัมผัสออโรราด้วยมือของเขา ออโรราโอบรอบแขนของเขาราวกับน้ำไหลโดยไม่โจมตี อัศวินไม่พูดอะไรหลังจากที่ได้เห็น เขาเห็นว่าทายาทเหล่านี้ระมัดระวังและไม่ไว้วางใจ ไปกันเถอะ จักรพรรดิเจินเหยียนกล่าว ครับอาจารย์ หลัวเฟิงพูดและเดินตามเขาไปที่ทะเลสาบ พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในทะเลสาบจริงๆ และแสงออโรราก็ปลอบโยนร่างกายของพวกเขา เกาะก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ นี่คือเกาะโบฮีเนียที่ซึ่งทายาทเทพเจ้าสัตว์ร้ายของพวกคุณที่จะอาศัยอยู่ อัศวินกล่าวก่อนจะไปถึงเกาะและนี่คือขอบของทะเลสาบ